พระคำของพระเจ้าในเช้าวันใหม่ พระธรรมผู้วินิจฉัย บทที่ 8 ชัยชนะและการล้างแค้นของกีเดโอน คนเอฟราอิมจึงพูดกับกีเดโอนว่า ทำไมท่านจึงทำกับเราอย่างนี้ คือเมื่อท่านยกไปต่อสู้พวกมีเดียนนั้น ท่านก็ไม่ได้เรียกเราไปรบด้วย และเขาทั้งหลายก็ต่อว่าท่านอย่างรุนแรง ท่านจึงตอบเขาทั้งหลายว่า สิ่งที่เราทำมาแล้วจะเปรียบเทียบกับสิ่งที่ท่านทั้งหลายทำได้หรือ ผลองุ่นที่ชาวเอฟราอิมเก็บเล็ม ก็ยังดีกว่าผลองุ่นที่อาบีเยเซอร์เก็บเกี่ยวไม่ใช่หรือ พระเจ้าประทานโฮเลบและเสเอิบ เจ้านายมีเดียนไว้ในมือของท่านทั้งหลาย ข้าพเจ้าสามารถทำอะไรที่จะเทียบกับท่านได้เล่า เมื่อท่านพูดอย่างนี้ พวกเขาก็หายโกรธ กีเดโอนก็มายังแม่น้ำจอร์แดนและข้ามไป ทั้งท่านและทหาร300คนที่อยู่ด้วย ถึงจะอ่อนเปลี้ยแต่ก็ยังติดตามไป ท่านจึงพูดกับชาวเมืองสุโคตว่า โปรดให้ขนมปังแก่คนที่ติดตามเรามาบ้าง เพราะพวกเขาหิวเต็มที เรากำลังไล่ติดตามเซบาและซันมุนากษัตริย์แห่งมีเดียน แต่เจ้านายทั้งหลายของเมืองสุโคตตอบว่า เซบาและซันมุนาอยู่ในมือเจ้าแล้วหรือ เราจึงจะเอาขนมปังมาเลี้ยงกองทัพของเจ้า กีเดโอนจึงกล่าวว่า ถ้าอย่างนั้นเมื่อพระยาเวห์มอบเซบาและซันมุนาไว้ในมือเราแล้ว เราจะเอาหนามใหญ่แห่งถิ่นทุรกันดารและหนามย่อมมานวดเนื้อเจ้าทั้งหลาย ท่านก็ออกจากที่นั่นขึ้นไปยังเมืองเปนูเอล และพูดอย่างเดียวกันกับพวกเขา แต่ชาวเมืองเปนูเอลก็ตอบท่านอย่างเดียวกับที่ชาวเมืองสุโคตตอบ ดังนั้นท่านจึงพูดกับชาวเมืองเปนูเอลว่า เมื่อเรากลับมาโดยสวัสดิภาพ เราจะพังหอรบนี้ เซบาและซันมุนาอยู่ที่คานโคกับกองทัพ มีทหารประมาณ 15,000 คน เป็นกองทัพชาวตะวันออกที่เหลืออยู่ทั้งหมด เพราะว่าผู้ที่ถือดาบล้มตายเสีย 120,000 คน กีเดโอนขึ้นไปตามทางสัญจรของชาวทะเลทราย ทางทิศตะวันออกของโนบาและโยกเบฮา และเข้าโจมตีกองทัพ เมื่อกองทัพคิดว่าพ้นภัย เซบาและซันมุนาก็หนีไป กีเดโอนก็ไล่ติดตามไปจับเสบากับซัลมุนากษัตริย์พวกมีเดียนได้ทั้งสององค์ และทำให้กองทัพทั้งสิ้นแตกตื่น กีเดโอนบุตรโยอาชก็กลับจากการศึก มาตามทางขึ้นเขาเฮเลส จับชายหนุ่มชาวเมืองสุคตได้คนหนึ่ง จึงซักถามเขา ชายคนนี้ก็เขียนชื่อข้าราชการ และพวกผู้ใหญ่ของเมืองสุคตให้ รวม 77 คนด้วยกัน กีเดโอนจึงมาหาชาวเมืองสุคตกล่าวว่า จงมาดูเสบาและซัลมุนา ซึ่งเมื่อก่อนเจ้าเยาะเย้ยเราว่า เซบาและซัลมุนาอยู่ในมือเจ้าแล้วหรือ เราจึงจะได้เลี้ยงทหารที่หิวโหยของเจ้าด้วยขนมปัง กีเดโอนก็จับพวกผู้ใหญ่ในเมือง แล้วเอาหนามใหญ่แห่งถิ่นทุรกันดารและหนามย่อมมาสั่งสอนชาวเมืองสุคต ท่านก็พังหอรบเมืองเปนูเอล และประหารชีวิตชาวเมืองเสีย ท่านจึงถามเสบาและซัลมุนนาว่า คนที่เจ้าฆ่าที่ภูเขาทาบอร์เป็นคนประเภทไหน พวกเขาตอบว่า เป็นคนเหมือนอย่างท่าน แต่ละคนเป็นเหมือนโอรสกษัตริย์ กีเดโอนจึงกล่าวว่า คนเหล่านั้นเป็นพี่น้องท้องเดียวกันกับเรา พระยาเวห์ทรงพระชนม์อยู่ฉันใด ถ้าพวกเจ้าไว้ชีวิตพวกเขา เราก็จะไม่ประหารชีวิตพวกเจ้าฉันนั้น แล้วท่านสั่งเยเธอบุตรหัวปีของท่านว่า จงลุกขึ้นฆ่าเขาทั้งสองเสีย แต่บุตรชายคนนั้นไม่ยอมชักดาบออกเพราะเขากลัว เพราะเขายังหนุ่มอยู่ เซบากับซัลมุนาจึงว่าท่านลุกขึ้นฆ่าเราเองสิ เป็นผู้ใหญ่เท่าใด กำลังก็แข็งเท่านั้น กีเดโอนก็ลุกขึ้นฆ่าเซบาและซัลมุนา แล้วเก็บเครื่องหมายดวงจันทร์ครึ่งซีกที่ประดับคออูฐของพวกเขาไป รูปเคารพที่กีเดโอนทำขึ้น แล้วคนอิสราเอลบอกกีเดโอนว่า ขอปกครองพวกเราเถิด ทั้งตัวท่านและลูกหลานของท่านสืบไปด้วย เพราะว่าท่านได้กู้เราทั้งหลายให้พ้นจากมือของมีเดียน แต่กีเดโอนตอบเขาทั้งหลายว่า เราจะไม่ปกครองท่านทั้งหลาย และบุตรของเราก็จะไม่ปกครองท่าน พระยาเวห์จะทรงปกครองท่านทั้งหลายเอง กีเดโอนก็บอกคนเหล่านั้นว่า เราจะขอสิ่งหนึ่งจากท่านทั้งหลาย คือขอให้ทุกคนถวายตุ้มหูอันหนึ่งซึ่งริบมาได้นั้น เพราะว่าคนเหล่านั้นมีตุ้มหูทองคำ เพราะเป็นชนอิสมาเอล พวกเขาก็ตอบท่านว่า พวกเราเต็มใจให้ เขาทั้งหลายก็ปูผ้าลง แล้วแต่ละคนก็วางตุ้มหูซึ่งริบมาได้นั้นไว้ที่นั่น ตุ้มหูทองคำซึ่งท่านขอได้นั้น มีน้ำหนักประมาณ 20 กิโลกรัม นอกจากนี้ยังมีเครื่องไม้ดวงจันทร์ครึ่งซีก จี้และฉลองพระองค์สีม่วง ซึ่งกษัตริย์มีเดียนทรงสวมใส่ อีกทั้งเครื่องผูกคออูฐด้วย กีเดโอนก็เอาทองคำนี้ทำเป็นเอโฟด เก็บไว้ที่เมืองของท่าน คือโอฟรา และบรรดาคนอิสราเอลก็เล่นชู้กับเอโฟด ณ ที่นั่น และมันกลายเป็นบ่วงดักกีเดโอนและพงศ์พันธุ์ของท่าน พวกมีเดียนพ่ายแพ้คนอิสราเอล ไม่อาจยกศีรษะขึ้นอีกได้เลย และแผ่นดินก็สงบสุขในสมัยกีเดโอนถึง 40 ปี มรณกรรมของกีเดโอน เซรุบบาอันบุตรของโยอาชไปอาศัยอยู่ในบ้านของตน กีเดโอนมีบุตรชายเกิดจากสายโลหิตของท่าน 70 คน เพราะท่านมีภรรยาหลายคน ภรรยาน้อยของกีเดโอนที่อยู่ในเมืองเชเคม ก็มีบุตรกับท่านคนหนึ่งด้วย ท่านตั้งชื่อว่าอาบีเมเลก กีเดโอนบุตรโยอาชสิ้นชีวิตเมื่อท่านชรามากแล้ว และถูกฝังไว้ในอุโมงค์ฝังศพของโยอาชบิดาของท่าน คือในเมืองโอฟรา ซึ่งเป็นของตระกูลอาบีเยเซอร์ เมื่อกีเดโอนสิ้นชีวิตแล้ว คนอิสราเอลก็หันกลับไปเล่นชู้กับพระบาอัลทั้งหลาย ถือว่าบาอัลเบริสเป็นพระของพวกเขา คนอิสราเอลไม่ได้ระลึกถึงพระยาเวห์พระเจ้าของตน ผู้ทรงช่วยเขาทั้งหลายให้พ้นมือศัตรูรอบด้าน พวกเขาไม่ได้แสดงความเมตตาแก่ครอบครัวเยรุสบาอัล คือกีเดโอน ให้สมกับความดีทั้งสิ้นซึ่งกีเดโอนได้ทำแก่คนอิสราเอล